มันก็แบบนี้เกิดมาแบบนี้
คนอย่างฉันนั้นมันก็
แปลกดีมันก็แปลกดี Like the way she's looking at me looking at me
ฉันคงไม่กล้ากินตอนอยู่บนเครื่อง
ตอนที่แจกฟรี
แจกฟรี
ฉัน
ฉันจองทั้งโซนรอบตัวทุกทีนั้นมีแค่เพียงเรา
เธอทุกทีมีแค่เพียงเราถ้าเธอบอกกับฉันอย่ากลัวความกลัวนั้นเป็นแค่เพียงเงา
ฉันใช้เวลาแต่ร้องคนลองไม่ใช่
แต่ตอนนั้น แค่เพียงเดาไม่เหมือนใครเขาที่มั่นใจที่มันตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัย
ไม่เคยเข้าใจ
ข้าวของเครื่องใช้ถ้ากลัวความสูงนี้จะได้เรื่องไหมแต่
เธอก็ไม่
เคยเห็นเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป
เธอรู้ไหมในใจ
ของฉันกลัวจะตาย
โอ้ ขอเพียงเธอคอยจับมือ
<coughs> นอนเถอะพี่วินตาไม่ไหวแล้วตาวินมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทุกคน
กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ คนอย่างฉันทุกวันก็ยังเดิมมันก็ยังเดิมเดินสับสนกับคนบนทางเดินคนบนทางเดินจนวันที่ฉันได้พบคนอย่างเธอ
จะให้วินตาโตขึ้นยังไง ก็ตามันมีอยู่เท่านี้
เธอได้เข้ามาทำให้ชีวิตไม่เป็นอย่างเคยอย่างเคยฉันไม่ได้จริงอะไรไปฟังที่ใครก็พูดกัน
มันก็เหมือนง่วงอ่ะ ฉันเพียงต้องการให้เธอนั้นคอยกุมมือฉันทุกวัน
ถ้อยคำที่เธอบอกรักยังคงจดจำไว้ทุกคำอยากได้ยินมันซ้ำสักครั้งหนึ่ง
ยินมันซ้ำสักครั้งหนึ่งติดตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัย
ไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้
และกลัวความสูงนี้จะได้เรื่อง
ไหมแต่เธอก็ไม่เคยเห็นเป็นเรื่องใหญ่
You look cute with glasses. เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไปเธอรู้ไหมในใจของฉันกลัวจะตาย
โอ้ ขอเพียงเธอ
มือ คอยจับมือฉันกุมเอาไว้อบอุ่นใจ
ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ
เมื่อตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป
เธอรู้ไหม
ในใจของฉันกลัวจะตา
ขอจีบพี่วินอย่างจริงจัง
ย
จีบยังไงดีล่ะ
ขอเพียงเธอคอยจับมือฉัน
ขอชื่อเพลงได้ไหมคะชื่อเพลงว่ากลัวเครื่องบินครับ
อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมี
แบบว่า
เธอ
กลัวเครื่องบิน ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ มองทำไมเห็นเดือนมองทำไมเห็นดาวแต่บนหัวใจก็ยัง make me smile
และเมื่อไรที่กลัว
ตื่นตระหนกทุกคราว
แค่จับมือฉันไว้
ก็ยัง make me proud oh, oh, oh.
ถอดแว่นแล้วมองเห็นไหม ถอดแว่นไม่ได้ถอดลูกตานะพี่บอล <laughs> อ้าวเพลงจบแล้วนะทุกคนเพลงจบแล้วนะทุกคน เพลงมันจบแล้วนะทุกคน แต่งงานกันไหม มันคือประโยคคำถามใช่ไหมฮะ ไม่ตอบผมขอไม่ตอบเรื่องนี้นะครับ ผมขอโทษนะครับขอไม่ตอบเรื่องนี้นะครับ เป็นไรของวินเนี่ยฮะ Give us a mini heart
อีกครั้งที่เวลา
ได้วนเวียนมาจนถึงในเดือนเมษา
ครบรอบในวันที่เธอลาที่เธอนั้นจะมาในความ
ความทรงจำอีกครั้ง
เรื่องราวดีๆในเมื่อวาน้ที่ดูเลือนลางจะย้อนคืนในความฝันมันช่วงเวลาคอยบรรเทาบาดแผลในใจเราที่ไม่มีเธออีกแล้ว
โอ แว่นเป็นไรไหมนี่ อยากเปลี่ยนแว่นแล้ว
สิ่งที่มันก็นานนานที่เราพลาด
ที่เราพลาดจาก
ไม่นานพอให้ฉันลืมเธอสักครั้ง
อาจจะไม่เล่นเกมแล้วแหละทุกคน บอกตรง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 
วันนี้ที่ไม่ได้พบเจอกัน
อยากไปเหมาเฟรนช์ฟรายแม็กให้พี่วิน
เธอคิดถึงฉันบ้างไหม หรือเธอจะมีใครมองจะมีใครแค่
เอามาเลยฮะ วินต้องการเฟรนช์ฟรายแม็ก
มีคนมาแทนที่ฉัน
ชอบความไม่ถอดลูกตา
เธอจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไร
โอ้โอ้ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แค่ขอให้รู้ ไว้
ความจริงมันเป็นเช่นไรถ้าเรายังรักกัน
ความจริงมันเป็นเช่นไรถ้าเรายังรักกันอยู่ในฝันของ
ของฉันอยู่เลย เอ็ม วี นี้อย่างเรียวเลยอะทุกคน เขาเอาแบบว่า คู่จริงมาเล่นหรือเปล่านะ สงสัยมากมาย เอ้ยตอนนี้ฉันติดอยู่ในอีกหนึ่งมิติที่เส้นของเรามันยังได้ถูกขีดเลือดในหัวใจมันยังคงสูบฉีดไม่มีหยดน้ำตาไม่มีใครถูกบีบฉันหยุดเวลาไว้ในฝัน แล้วก็อยู่แค่นั้นนั้นไม่กล้าลืมตาเพราะกลัวเธอจะหายทุกครั้งที่มามันฉันดูมีความหมายมันจะเป็นบ้าอยู่บนโลกที่ไม่จริงโลกที่ฉันสร้างให้รักเราอย่างอินรู้ทั้งรู้ว่าทุกอย่างนี้มันปลอมแต่ก็มีความสุขอยู่ในภาพที่จำลองเองรู้สึกและสัมผัสได้ทั้งหมดความจริงใจหรือว่าคำโกหกเพราะในความฝันนั้นฉันเป็นคนเขียนบทที่จะเขียนเรื่องราวให้มีวันจบ
วันนี้ที่ไม่ได้พบเจอกัน
เธอคิดถึงฉันบ้างไหม
หรือเธอจะมีใครมองจะมีใครแค่มีคนมาแทนที่ฉั
นอนดึกจังจริงเท่าไหร่เนี่ยตีหนึ่งครึ่งแล้วเหรอ
น หรือเธอจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไร
แค่คอยรู้ไว้
ความจริงมันเป็นเช่นไรเรายังรักกันอยู่ในฝันของฉันที่อยู่กับฉันเดิมยังอยู่ตรงนี้เดิมไม่มีคืนไหนสักคืนที่เธอนั้นจากไป
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรอ่ะพี่วินชื่อเพลง ชื่อเพลงเมษาครับ เมษาของ
ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม
ฟิโลฟิโล
และไม่รู้จะนานสักแค่ไหน
อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ฮิปฮอปบอย วันนี้ที่ไม่ได้พบเจอกัน
วันนี้ที่ไม่ได้พบเจอกัน จะคิดถึงฉันบ้างไหม
เรานอนพร้อมพี่แล้วกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะ นอนไปพร้อมๆกัน
วันนี้ที่ไม่ได้พบเจอกัน
เธอคิดถึงฉันบ้างไหม เธอจะมีใครมองจะมีใครแค่มีคนมาแทนที่ฉัน เธอจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไร ขอให้รู้เอาไว้ ความจริงมันเป็นเช่นไร
เรายังรักกัน
อยู่ในฝันของฉันอยู่เลย
เวียนมา
เพลงเศร้าจังคะ
ครั้งที่เวลา วนเวียนมา ถึงในเดือนเมษา
เพลงเศร้าจังค่ะสิ
วันนี้ที่ไม่ได้พบเจอกัน จะคิดถึงฉันบ้างไหม
นี่ทุกคนพิมพ์คะขะผิดเพื่อให้วินอ่านหรือเปล่า ทีหลังใครพิมพ์คะขะผิด วินจะไม่อ่านแล้วนะ เมื่อกี้วินเห็นอีกสองคนนะอีกสองคนนะ อีกสองคนนะ
เป็นไรแค่ขอให้รู้ไว้ ความจริงมันเป็นเช่นไรเรายังรักกัน
ความจริงมันเป็นเช่น ไรเธอยังรักกัน อยู่ในฝันของฉันอยู่เลย
อยู่ในฝันของฉัน ครั้งที่เวลา
อืม งั้นพิมพ์ค้าขาผิดดีกว่าพิมพ์ค้าขาผิดไม่อ่านนะจะบอกไว้ก่อน ไม่อ่านจริงด้วยต่อจากเนี้ย ไปละ ไปนอนแบตแบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนแบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว พี่วินได้ฟังเพลงที่ณดลร้องกับแอดนีออเรียงฟังแล้ววินชอบมากเลย ไหนๆอะมันมีใน YouTube ไหมอะ ชอบมากเลยอะ
ทำตามที่ บอกแล้วเธอจำได้ใช่ไหมที่อยากให้เธอหวั่นไหว แต่งเพลงที่เธอสักเพลง
Your hair looks so fluffy.
ทำตามที่บอกแล้วฝากไปผ่านเสียงเพลงนี้ หากว่าเธอรับรั
มัน ขัดตาใช่ไหมใช่
ก
ใช่ใช่ใช่
ร้องเพลงนี้คืนฉันท
สรุปที่ทีหลังก็คือไม่มีใครพิมพ์คะขะแล้ว
ี
พิมพ์ครับแทน ได้หมด
บอบนาโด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 เอ้ยจะอยากให้ฉันรับรักเป็นเธอคงไม่ยากนักอยากจะให้ฉันคนเดียวคงของไม่มากไปมั้งที่จริงฉันเก็บไปฝันวันที่เธอเข้ามาทักสมองส่งบอกว่ารักแต่ใจมันกลัวจะช้ำเพราะฉันก็รู้ดี Baby I ain't busy วันหลังจะเห็นเธอต่อคนนั้นคนนู้นแล้วก็คนนี้ทีขอเวลาดูท่าทีฉันไม่อยากจะปราณีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคบกับเธอถึงจะมาทั้งปีในใจก็ sad sad no ในใจก็ left left go จะรักหรือลองไม่ต้องมาเงินฉันไม่ใช่ Nintendo ไม่อยากจะโม้โม้ไม่แต่ทำฉันโลโลเล่นแล้วคุยได้ไหมกับคนพวกนั้นถ้าได้ก็โอโอเค
ทำตามที่บอกแล้วเธอจำได้ใช่ไหมที่อยากให้เธอหวั่นไหวแต่งเพลงจีบเธอสักเพลง ทำตามที่บอกแล้วฝากไปผ่านเสียงเพลงนี้ หากว่าเธอรับรักก็แค่ร้องเพลงนี้คืนฉันที
จบแล้ว โคตรเท่เลย เดี๋ยววินแต่งแรปบ้างนะ คำผ่านต้องรีบมีซีรีส์ของตัวเองนะฮะ หนูรอดูแล้ว สาธุแล้วกันฮะ <laughs> ไปนะทุกคน ขออีกเพลงอะไรไม่เอาแล้ว ไม่ให้แล้วอีกเพลงหนึ่งไปละ บ๊ายบาย ใครทำงานสู้ๆนะฮะ ใครสอบสู้ๆนะฮะ ไปแล้วนะฮะ บาย ไป ทำแบบปิดกล้อง